อีกสิอีก
เมื่อกี้เหมือนกี่เด้งทางนี้
มาด้านหน้าก่อนค่ะมาด้านหน้าก่อนค่ะมาด้านหน้าก่อนค่ะนี่
ไปกันหมด
มาเลย
เชิญครับเชิญครับน้องเดช
เชิญด้านหน้า
น้องเฟรนจูเนียร์ครับมีไมโครโฟน สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ทั้ง3คนทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็แฟนๆที่ติดตามไลฟ์ด้วยค่ะ
เอาพี่ใหญ่เปิดเลย
ครับผมสวัสดีครับผมจูเนียร์เลอเบอร์เบอร์ช็อปเอกมัยซอย20ครับ
ยังอยู่เนาะยังอยู่นะ
ร้านยังโอเคอยู่นะ
ยังโอเคอยู่โอเคอยู่ใกล้ขยับขยายแล้ว
นี่เขามีร้านตัดผมนะของจูเนียร์นะคะอ่ะ
สวัสดีครับเฟรนด์ พีระกฤตย์ครับ
วันนี้มาในมาดแบบลุคเกาหลีนะ
เกาหลีเกาใจ
เกาหลีเกาใจ
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
ใช่แล้ว
มา
ค่ะสวัสดีค่ะเดนิส เจลีลชาค่ะ
คนสวยของบ้านนะคะ
สวยที่สุดในบ้านเลยวันนี้โอ้โหอะไรติดหู
อ่ะเป็นยังไงบ้างเวลามันผ่านไปเร็วเนาะเราแบบได้กลับมาเจอกับแฟนๆในงานเซ็นปฏิทินกันอีกแล้วเนาะ
ใช่ครับเร็วมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีทุกครั้งที่ได้มานั่งเซ็นตรงนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวอีกพักนึงเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมถ่ายเซ็นปฏิทินปีหน้าแล้ว
เฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอผมไม่ทันรู้ตัวเลยทีนี้
ผมรู้สึกอย่างนี้ทุกปีนะ
แต่ว่า
มันผ่านไปเร็วมาก
ใช่ปีนึงก็ผ่านไปเร็วมากแล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วถามดีกว่า ว่าเรามาวันนี้เราตื่นเต้นแค่ไหนมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
อ่ะพี่เป็นก็ได้
เรียนก่อนก็ได้
ครับผมเอาจริงนี่เป็นครั้งแรก ที่ได้มาเซ็นปฏิทินก็เรียกว่าตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าเราก็ไม่เคยเซ็นปฏิทินมาก่อน
ถามเทคนิคจากเพื่อนๆพี่ๆไหม
ได้มีการทำการบ้านไหม
ความจริงมีการทำการบ้านคือเซ็นหลายๆรอบ
ให้มันแบบว่าเฮ้ย10 ครั้งเนี่ยเหมือนกันทุกครั้ง
ไม่เหมือนกันสักครั้งเลย ก็เรียกว่าคนที่ได้ไปจะได้เป็นแบบ unique ไปของแต่ละคน
ชิ้นเดียว
random
random เอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละลายเซ็นครับผม
ของเดนิสล่ะคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
หนูก็ warm มาเหมือนเดิมพยายาม หาลายเซ็นที่ง่ายที่สุดให้ตัวเอง
ไม่บางคนบางทีมาตอนเริ่มแรกจะยาวๆมานะตอนหลังจะเหลือแค่ตวัด3ที
เดนิสเดี๋ยวช่วงประมาณชั่วโมงหลังอาจจะเหลือตัวดี
ตัวดีตัวเดียว
ปึ๊บตัวเดียว DS
เขาเรียกว่า special
ก็เหมือนเฟนอ่ะ
ใช่
ไม่ต่างกัน
หนูก็พกปากกามา
อันนี้ปากกาใช่ไหมคะ
ใช่ไม่น่าเล่นเลย
ปากกา
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ทั้ง3คนไปเตรียมพร้อมที่โต๊ะก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะจูเนียร์เฟนแล้วก็เดนิสนะคะ
ประจำที่เลยครับ
เชิญค่ะ
น้องนัท
ลุกด้านหน้าเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนเด่นๆเลย เด่นคนเดียวเด่นๆเลย
ตัดผมบ้างนะตัดผมบ้างนะ
เป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึก
ทักทายก่อน
ทักทาย
แฟนๆทางไลฟ์แล้วก็ที่อยู่ตรงนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆทางไลฟ์ครับ สวัสดีครับทุกคน ร้อนไหม ไม่ร้อนได้ไงร้อน ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับมันเร็วเนาะอย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้1 ปีกลับมา
เร็วมาก
เซ็นปฏิทินกันอีกแล้ว
ใช่ยังไม่หายเมื่อยมือเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
นานนะ
เรานักกีฬานะเราจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
วันนี้มีความตั้งใจอะไรเป็นพิเศษที่จะมาเจอกับแฟนๆบ้าง
ก็รู้สึกคิดถึงครับแบบนานๆทีแบบมารวมกันเยอะๆแบบนี้รู้สึกอบอุ่น
เรียกว่าจะแบบเดี๋ยวจะได้สบตานะเวลาแบบเดินมารับปฏิทินกัน
เหมือนรวมญาติเลย
เตรียมตัวมายังไงดีกว่า
นะวอร์มข้อมือละ
อยู่บ้านอยู่อย่างนี้เลย
ใช่ บ้านอย่างนี้เลย
แล้วว่าวันนี้ลายเซ็น100 คนจะเหมือนกันทั้ง100ลายเซ็นไหม ไม่มั่นใจ หน้าตาไม่มั่นใจอ่ะ ยังไงก็ไปตั้งเตรียมพร้อมกันก่อน
ครับผม
นะครับ
ได้เลยครับ
เตรียมพร้อมนะวอร์มข้อมือรอนะขอบคุณครับ
โอ้พงศพัฒน์ค่ะ ต่อไปแล้วเรามาที่สาวสวยกันบ้างนะคะ
ผมชื่นใจ
อะไรนะ
ผมชื่นใจเมื่อกี้ผมข่มขืนมาแล้วแก
แกผู้ชายใช่ไหม
ผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอประกาศชื่อนักแสดงหญิงนะคะ
ดังเลยครับ
นักแสดงหญิงของเรา คนสวยโอ้โห
สว่าง
ออร่าสว่างวาบมาเลยนะคะ นี่เลยค่ะน้ำฟ้าตรงกลางเลยค่ะ ทักทายอะไรนะอะไรนะคะ
ผมคิดเหมือนกันเลยแต่ผมแค่ไม่พูด น้ำฟ้าเป็นไงวันนี้ทักทายแฟนๆที่นั่งดูไลฟ์ทางบ้านแล้วก็แฟนๆที่มารอเราหน่อย
ค่ะก็สวัสดีแฟนๆช่อง 3ทุกคนนะคะ Namfah Thunyaphat ค่ะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ทางบ้านก็ฝากเป็นกำลังใจในการเซ็นปฏิทินให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็แฟนๆที่อยู่ตรงนี้ก็รอรับปฏิทินได้เลยค่ะ
แฟนๆด้านหลังเริ่มแบบกางร่มกันแล้วนะเป็นห่วงสุขภาพนะคะ
ฝนตกแล้วใช่ไหมคะ ฝนตก คิดไม่ทัน
ไม่เป็นไรเป็นห่วงสุขภาพทุกคน
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วง
ถ้าใครไม่ได้มาที่นี่ก็อาจจะด้วยอากาศหรืออะไรต่างๆก็สามารถรับชมผ่านทางไลฟ์ของเรากันได้เนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นห่วงนะคะไม่ได้เป็นหมอแต่ว่าเป็นห่วงค่ะ
เมื่อกี้
บอกว่าอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้ ตากฝนระวังไม่สบายนะคะลองพูดสิ
ตากฝนระวังไม่สบายนะคะ
ไม่ได้เป็นหมอ
ไม่ได้เป็นหมอ
แต่เป็นห่วง
แต่เป็นแฟน อย่าเป็นห่วงค่ะ
เล่นเกินมุกนะเราเนี่ย อ่ะ
ขนลุกขนลุก
คนลุกเขาไม่ได้พูดให้คุณ
อ๋อสบายใจไป
ปีหนึ่งเร็วมากเลยก็ได้แบบกลับมาเจอกับแฟนๆอีกแล้ว
ใช่ค่ะก็อันนี้เป็นปีที่
พี่พยายามไม่ถามเลยนะเนี่ย
ใช่พี่กำลังคิดว่าถ้าพี่ถามไป Namfah จะใช้เวลา
พี่ไม่ใช่ขนาดนั้นเพราะว่าหนูเพิ่งได้มาถ่ายปฏิทินน่าจะเนี่ยรอบที่3ใช่ค่ะก็เพิ่งได้มีโอกาสมาแบบแจกลายเซ็นให้ทุกคนค่ะอุ๊ยดารา
น้องใหม่เหรอคะ
ถือว่า
น้องใหม่
เป็นพี่ดาราแล้ว
ก็เป็นน้องใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ไม่แก้ด้วยนะ
ก็ให้น้องไปพักก่อนเตรียมฟิตซ้อมข้อมือเซ็น10 ครั้งให้เหมือนกัน10 ครั้งนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำฟ้าธัญญภัสร์ค่ะ
รับมาสุ
มาสุ โอ้นี่ก็สว่างว่ามาอีกคนนึง
สวัสดีครับ
โอ้มาค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ไม่ค่ะ
มาพร้อมพัดลมเลย
ฮัลโหลครับ
ทักทายแฟนๆที่รับชมไลฟ์แล้วก็แฟนๆที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ยอบอุ่นมากสวัสดีครับสวัสดีครับน้องมาสุครับ
อะไรนะคะ
น้องมาสุ
น้องมาสุน้องมาสุอายุเท่าไหร่นะคะ
19
19
เพื่อนเพื่อนมีอะไรจะพูด
ผมขอประท้วงนิดนึงได้ไหมฮะเพราะว่าที่นั่งคุณมาสุเขาตรงนี้ผมขอย้ายไปสุดท้ายได้ไหมฮะ
โอ้
เขาเซ็นช้ามาก
โอ้โห
เขาเหมือนเขียนเรียงความอ่ะ
อันนี้ต้นน้ำ
ใช่
ต้นน้ำมันช้าไปนะ
ใช่แล้วทีนี้ผมยาวแล้ว
คือผมตั้งใจไงเวลาผมเซ็นนี่ผมละเมียดละไม
ไม่ความทรงจำผมปีที่แล้ว
เฮ้ยลุกเลยเหรอ
คนอื่นเขาเสร็จกันหมดแล้วนะผมมาสู่กองอยู่เนี่ยคนเดียว
แล้วคุณจำได้ไหม
จำได้
เขาสร้างการจดจำไง
ทำไมเอางี้ดีกว่าถึง3 ทุ่มเนี่ยยังไม่เห็นผมนั่งอยู่ตรงนี้นะคุณไปดักรอตีผมได้เลย
3 ทุ่มเลยเหรอ
ครับ
ใครจะอยู่
3 ทุ่มเลยพี่
อ่ะน้องมาสุค่ะน้องมาสุวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างคะน้องมาสุ
ลองข้อมือมา
มาเซ็น
มาคุยกับเพื่อน
มาคุยชิวๆครับ
รู้สึกยังไงบ้างก็หลายปีแล้วนะที่เราได้แบบว่าเจอบรรยากาศแบบนี้ได้มาเจอกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
อบอุ่นเหมือนเดิมนะอบอุ่นเหมือนเดิมจริงวันนี้ดีด้วยเนาะอากาศแบบไม่ถึงขั้นร้อนมากก่อนหน้านี้ครับผมก็อยู่กันยาวๆครับผม happy
โอเคค่ะขอเสียงดังๆให้มาสุค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ
เอาอย่ากรี๊ดกรี๊ดดังๆต่อเลยค่ะ
เรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย เย้เชิญครับ
โอ้ยเขามากับวงไฟฟ้าด้ ด้วยเชิญค่ะ พี่ก้าวนี่ อุ้ยเขามีอุปกรณ์บงใจฟ้า ของเขานะอ่ะ
มีบงด้วย
เออน่ารักไหนทางไหนมีทางไหนมีบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อ่ะทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็ชมไลฟ์ของเราหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ เอาไลฟ์
โอเค
สวัสดีฮะ สวัสดีทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทางบ้านด้วยค่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีข้างในด้วยนะฮะ
เรามีผู้ชมจากทางบ้านผู้ชมตรงนี้แล้วก็ผู้ชมจากทางข้างในตึกด้วย
อ่า
เออ
เยอะมากเยอะมากเยอะมากนี่ถ้าเราเอา
สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะ
ใช่
ข้างบนด้วย
อ่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกเวลามันผ่านไปเร็วไหมพี่แป๊บแป๊บเรากลับมาเจอกันอีกแล้ว
เร็วมาก
ผ่านไปเร็วมาก
เร็วมากเหมือนเพิ่งเซ็นไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เอง
ไม่เอามันเร็วเร็วไป
เดี๋ยวอีกไม่กี่สัปดาห์เดี๋ยวก็งานบอลแล้ว
เออเออ
อ่ะ พร้อมเราฟิตซ้อมหรือยังถาม น้องพีพีเตรียมตัวเตะบอลหรือยังครับงานบอล
มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วหนูไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นค่ะ
โอ้ส่งเร็วรับเร็วจริง
นะฮะ
นี่ยังจำบรรยากาศตอนสองคนมาเซ็นปฏิทินเมื่อปีที่แล้วได้อยู่เลยเนาะก็ยังคึกคักเนาะตอนนั้นก็แบบได้คุยกันเยอะหลายเรื่องเลยเนาะ
แต่วันนี้อากาศดีกว่าปีที่แล้วครับ
อ่า
หวังว่าทุกคนจะไม่ร้อนนะครับ
อืม
เพราะว่าวันนี้ก็คือแบบกางเต็นท์ไงทุกคนด้วย
ร้อน ร้อนบอกว่าร้อนกันใหญ่
เดี๋ยวเซ็นไปสักพักพี่ก้าวจะเริ่มถอดเสื้อออก
อ้าว
อ๋อ
อันนี้ spoil ปะเนี่ย
ไม่อันนี้เล่าแบบความข้อเท็จจริงว่าอาจจะมีอากาศร้อนอาจจะมีถอดเสื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะ
ผมไม่ได้บังคับนะอย่ามองผม
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เออแต่น่ารักมากเขามีชื่อไหมคะบงไฟฟ้าเนี่ย
เฮ้ย
เรามีชื่อไหม
ค่ะ ได้มาจากแฟนๆข้างใน
บงฟ้าเหรอ
ส่งให้ใช่
บงฟ้า
ค่ะ
เอ
คือเราสามารถหาตัวได้เลยว่าแฟนเราแฟนคลับเรานั่งอยู่ตรงไหนบ้างเอ้ยน่ารัก
อ อ่ะ เดี๋ยวให้ ก้าวกับพีพีไปเตรียมตัวเนอะเดี๋ยวจะได้เซ็นปฏิทินกันอ่ะก้าวพีพีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ อ่ะทางนี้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 
กลัฟคณาวุฒิ
โอ้โห โอ้ นี่เชื่อแล้วเขาฟังคนเดียวจริงๆนะ
ต้องมีสัญญาณ
อะไรนะพูดอีกทีดังๆได้ไหมไม่ได้ยินแล้ว
<laughs>
หูดับหูดับอ้าว
ใช่
โห
พี่กัฟทักทายก่อนทักทายแฟนๆที่อยู่นะตรงนี้นะแล้วก็ดูผ่านทางไลฟ์ด้วยค่ะ
คุณนี่
นะครับสวัสดีทุกๆคนที่อยู่หน้างานแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางไลฟ์ทุกๆคนนะครับผมกลัฟ คณาวุฒินะครับยินดีที่ได้เจอครับ
โอ้
พอ
เฮ้ยผมรอคุณเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เป็นยังไง
ต้องห้ามต้องห้าม
ลุควันนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ
เสื้อหนัง ผมรากไทร ไม่รู้พี่จะถามทำไมเนาะ
จริง
คำตอบมันก็น่าจะมีคำตอบเดียว
กับใส่แบบชุดเตะบอลขึ้นมาก็กรี๊ดอยู่ดี
จริงหรือเปล่า
จริง
เดี๋ยวหลังใส่ขึ้นมา
เสื้อบอลเกมบอลนะ
ชอบเลยนะนี่ชอบเลยนะชอบเลยนะ
เอาเลย
ไม่ห้ามด้วยนะ
เฮ้ยเป็นไงวันนี้เรารู้ว่าเราต้องมาเซ็นเนี่ยตั้งกี่ชั่วโมงเราเตรียมตัวพักผ่อนมาเต็มที่หรือเปล่า
ก็พักผ่อนให้เต็มที่กินอาหารให้ครบ5 หมู่
อันนี้ออกซองพักผ่อนไม่เต็มที่ อาจจะกินครบอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็มาเตรียมแจกลายเซ็นแจกความสวยกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนั่นแหละครับผม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เก่งมากแล้วรู้เก่งมากแล้วอ่ะเดี๋ยวให้กลัฟไปเตรียมตัวนะคะกลัฟ คณาวุฒิ เรามาทางนี้นะ
เดี๋ยวครับ ขอโทษ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มา พี่ คุณเจมส์คุณเป็นดาราคุณต้องอยู่ตรงกลาง
พี่เป็นพี่ดาราแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเลยนะ
ครับ
เฮ้ย
ได้เหรอสาธุสาธุสาธุ
เก่งมากครับ
เขาต้องมีเทคนิค
ดูเหมือนมีความสามารถ
แต่จริงๆลอกของกลัฟมา
ผมลองแล้วผมทำไม่ได้
คุณพ่อนี่ด้วยคุณพ่อนะ ทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็แฟนๆที่ชมไลฟ์อยู่หน่อยค่ะ
สวัสดีสวัสดีจะรีบไปไหนเนี่ยสวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนในไลฟ์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วแต่ว่าเมื่อกี้บอกว่า มีเบลล่ามาด้วย
มาไหม
มา ครับ
แต่
ยังไม่ถึง พอดีว่า
ให้เราโซโล่ไปก่อน
พี่นางคำดวงบอกว่าเดี๋ยวกำลังมาจากเรื่องนู้นอยู่
อ๋ออีนางคำดวงขี่ควายมาไง
ใช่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 
สุดหรอเส้นนี้นะครับ
มาจากเส้นนี้เลย
อ๋อ
ก็เลยอาจจะเดินทางกำลังเดินทางมา
ใช้เวลานิดนึง เจมส์จิหล่อมาก เหมือนเมื่อกี้เธอกรี๊ดให้กลัฟอยู่นะ
แล้วเมื่อกี้
จริงปะเนี่ย
แล้วป้ายด้านหน้าเธอมันเขียนว่ากลัฟนะ
แถวๆนั้นเหรอแถวๆนั้นใช่ไหมบอกนี่เอาชูมือเป็นการมอบตัวแล้วพี่แล้วนี่เขาจะว่าเปล่า
กราฟทำอย่างนี้กราฟทำอย่างนี้กราฟทำอย่างนี้
ครับบอก อ๋อ ครับบอก
กราฟทำอย่างนี้
ครับบอกอย่าให้มีครั้งที่สอง
อ๋อ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไฟมันพลิกมาข้างหลังเป็นเจมส์จิหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไม่รู้แหละนะ เพราะว่างานแจกลายเซ็นปฏิทินของเราเนี่ย มันจะมีความแบบ อนอัว อวนกันอยู่ ใครขึ้นมาก็กรี๊ดเพราะว่าเป็นความน่ารักของแฟนๆช่อง 3ที่แบบให้กำลังใจทุกคนนี่
จบได้ดีฮะ
นะ
ครับผม
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเลย
เยี่ยมจริงๆเอายังไงให้ผมไปเข้าตำแหน่งหรือยัง
อ่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้เจมส์ค่ะ
อ่ะขอเสียง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร ไม่ทันแล้ว เขาเห็นพฤติกรรมเธอหมดแล้ว มันคาตาเขา
เขาจดแล้ว หรือเมื่อกี้คือคนที่แพ้เสียงในหัว ที่แบบเจมส์ต่อมาก
ใช่ใช่อ่ะตอนนี้ด้านหลังนะคะ นักแสดงนะคะ เริ่มเร่งเซ็นแล้วนะคะ
เริ่มเซ็นกันแล้ว ก็จะได้พี่ๆเดินมาต่อแถวจะได้พร้อมแจกเลยนะครับอ่ะ ประชาสัมพันธ์กันหน่อย
ประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะคะ เนื่องจากวันนี้ทางช่อง 3 ของเราจะมีการบันทึกภาพบันทึกเสียง เพื่อนำไปเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ต้องขออนุญาตทุกท่านที่อยู่ณบริเวณที่แห่งนี้ด้วยนะคะ ใครยังไม่เติมหน้ายังไม่ทาปาก ทาก่อนเติมก่อนออกทีวีนะจ๊ะ ออกทีวีนะจ๊ะออกทีวีนะจ๊ะ
ในทุกช่องทาง
ออกทีวีนะจ๊ะ
โซเชียลมีเดียนะจ๊ะ
ใครหนีงานมา
อุ๊ย
ไม่มีหรอก
ใส่แมส
ไม่มี
รีบใส่แมสเลย
ไม่มีใครหนีงานมา มาด้วยความสุจริตนะคะ แต่ว่าอันนี้ขออนุญาตไว้ก่อนนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมีการบันทึกภาพเพื่อนำไปเผยแพร่นะคะ
ครับแจ้งให้ทราบกัน